เอาใหม่ครับพี่น้องเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้า ไม่ทราบว่านี่คือเมนูอะไรนะครับ ผมมีในตู้เย็นนะมีหมูนุ่มนะครับ มีซอส หอยนางรม มี ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็รสดี ใส่รวมๆกันพริกผงนะครับ จะเป็นต่อมก็ไม่ใช่นะครับเพราะมันเป็นหมูนุ่มนะ <laughs> รสชาติจะออกยังไงนะครับเราขอลองชิมดูนะฮะ คล้ายซุกี้ครับแต่ไม่มีเส้นนะครับ เพราะมันเป็นหมูนุ่มนะครับก็ปรุงมาแล้วนะครับ ผมก็มาแค่ใส่ซอสใส่น้ำนะครับ เขาเรียกว่าเมนูคนจนนะพี่น้องเมนูคนจน ไม่รู้ทำอะไรกินนะจนปัญญา <laughs> เมนูคนจนจนปัญญาครับจะผัดกะเพราก็ผัดไม่เป็นนะพี่น้องไม่เคยทำอะไรกินเลยในชีวิต <laughs> ถ้าแฟนไม่อยู่ นี่แหละครับคือเมนู ทำได้สองอย่าง นะครับ เรียก ยำมั่วแล้วกัน <laughs> โอเค จวด